สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาถึงแล้วครับ FIFA Day ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกก็จะมา ในช่วง FIFA Day เช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มโซนยุโรป กลุ่มโซนเอเชียกลุ่มโซนยุโรปเนี่ยเริ่มฟาดแข้งกันในเดือนนี้ละเดือนมีนาคมขออภัยนะเดือนมีนาคมนี้ลงคลิปขณะลงคลิปนี่เป็นเดือนกุมภาพันธ์อยู่ ก็จะเริ่ม kick off กันเดือนมีนาคมนะครับช่วง FIFA Day ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบนะครับตรงกับวันที่ยี่สิบ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบจนถึงนู่นเลยฮะสิ้นเดือนประมาณปลายเดือน อ่ามีนาคมนะครับ อ่ายี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดอ่า นะครับตามตารางเลยครับผม ก็เดี๋ยว FIFA Day แรกก่อนเลยครับนัดแรกก่อนเลยครับช่วงแรกก่อนเลยประมาณ สามสี่ วันเนี่ยก็ จะเป็นการฟาดแข้ง ในฟุตบอลโลกถ้าเป็นยุโรปเนี่ยก็เป็นเป็นแมตช์แรกว่างั้นเป็นแมตช์แรกอ่า ฟุตบอล โซนเอเชียนะครับรอบคัดเลือกรอบที่สามนะครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย สิบแปด ทีมสุดท้ายนี่คือรอบที่สามอยู่นะครับจะหาทีมทั้งหมดเนี่ย แปดทีมนะครับเข้ารอบอัตโนมัติแล้วก็จุดห้าทีมไปเพย์ออฟอีกหนึ่งทีมไปเพย์ออฟกับโซนแอฟริกาใต้นะครับ หรือโซน อเมริกาใต้เป็นแอฟริกาครับขออภัยครับเป็นโซนแอฟริกานะครับแหมก็พูดไปเนี่ยฮะลงคลิปนานๆมาลงไอ้ ฟุตบอลโลกโซนเอเชียทีมก็จะลืมวิธีการของเขาจริงๆก็ อยู่ใน <laughs> อยู่ในคลิปหมดเลยฮะก็แล้วแต่ว่าจะลืมหรือเปล่าเวลาเปิดขึ้นมามาเล่าใหม่ก็อาจจะลืมอะไรประมาณนี้ครับ ก็ตอนนี้เราเดินทางมาถึงฟุตบอลโลกโซนเอเชียเนี่ยเดินทางมาถึงนัดที่หกนะครับต่อไปเป็นนัดที่เจ็ดที่แปดนะครับทั้งหมดเนี่ยจะจะฟาดแข่งกันสิบนัด ก็หาที่หนึ่งที่สองเนี่ยเข้าไปร่วมรอบสุดท้าย ที่อเมริกาแคนาดาแล้วก็เม็กซิโกนะครับ หกทีมเนี่ย หกทีมนี่เข้ารอบอัตโนมัติเลยไม่ต้องไปเพย์ออฟ ส่วนลำดับที่สามที่สี่ของโซนเอเชียเนี่ย ต้องมาเพย์ออฟหาอีกสองทีมนะครับ แล้วก็มาคัดเลือกอีกหนึ่งทีมว่างั้นเถอะ หลังจากได้สองทีมแล้วเอาอีกหนึ่งทีม ไปเพย์ออฟที่ กับแอฟริกากับทวีปแอฟริกาเพื่อหาอีกหนึ่งทีมเข้าฟุตบอลโลกก็จะได้ แปดจุดห้า ทีมของทีมจากเอเชียตามโควต้านะครับที่ฟีฟ่าว่าไว้นะครับ เรามาสรุปกันก่อนนะครับขณะนี้เดินทางมาถึงไหนแล้วในโซนเอเชียนะครับในรอบสิบแปดทีมนะครับขึ้นนัดที่เจ็ดนะครับมาว่ากันก่อนนะครับ ในแต่ละกลุ่มนะครับอิหร่านนะครับในกลุ่ม A เนี่ยนำเป็นที่หนึ่งอยู่สิบหกแต้มนะครับน่าจะแบเบอร์แล้วฮะ แล้วก็อุซเบกิสถานสิบสามแต้ม ยู เอ อี สิบ แต้มแล้วก็กาตาร์เจ็ดแต้มนะครับอ่าสามและสี่เนี่ยโหเกาะกันให้แน่นนะครับเพื่อเข้ารอบเพย์ออฟให้ได้นะครับกีกีฐานกับเกาหลีเหนือนี่สามแต้มและสองแต้มก็ยังมีลุ้นนะครับตามทฤษฎีนะครับแต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วโอ้โหท่าทางจะยากอยู่ มาดูกลุ่ม B ครับอ่าแน่นอนแล้วครับเกาหลีใต้แดนกิมจิมาแน่ๆนะครับหกนัดเนี่ยมีสิบสี่แต้มนะครับตามด้วยทีมชาติอิรักนะครับสิบเอ็ดแต้มนะครับ แล้วก็ตามด้วยจอร์แดนนะครับเก้าแต้มและโอมานหกแต้มนะครับว่าด้วยอิรักและก็เกาหลีใต้เป็นทีมตัวเต็งนะครับที่จะเข้ารอบนะครับเพราะว่าดูจากแต้มนักรอดอืมน่าจะไปได้สวย อิรักเนี่ยยิ่งไปเจอคูเวตนะครับทีมอันดับที่ห้า ของตารางเนี่ยน่าจะไปต่อได้เช่นเกาหลีใต้ไปเจอโอมานยิ่งไปต่อได้ส่วนจอร์แดนเนี่ย แหมก็ มีเชียร์มาตลอดนะครับจะเจอปาเลสไตน์เนี่ยต้องเก็บขอสามแต้มไว้ก่อนนะครับเพื่อเพื่อไปเบียดอิรักให้ได้นะอิรักเนี่ย อาจะเปิดบ้านพบคูเวตเนี่ยคิดว่าไม่น่ามีปัญหานะครับดังนั้นจอร์แดนแล้วก็อิรักเนี่ยน่าจะผ่านได้นะครับในในนัดนี้นะครับ ผ่านได้สักสามทีมนะทีมหัวตารางเลยหนึ่ง สอง สามน่าจะเก็บสามแต้มในนัดนี้ได้นัดที่เจ็ดได้นะครับ ส่วนนัดที่แปดก็ใกล้ๆกันวันที่ยี่สิบห้านี่ก็เริ่มฟาดแข้งต่อเดี๋ยวแอดมินนำนำขึ้นมาอีกทีหนึ่งเอาเอานัดนี้ก่อนโอ้ หนึ่ง สอง สามในกลุ่ม B เนี่ยเบียดกันสนุกเลยครับ รักษาโซนไว้ก็คืออันดับสามอันดับสี่นะครับโอมานเนี่ย ต้องเบียดกันกับคูเวตเลยฮะอืมมาดูกลุ่ม C นะครับอืมญี่ปุ่นเนี่ยสิบหกแต้ม น่าจะแบเบอร์ไม่ไม่รู้จะไม่ต้องเรียกมาแล้วมินามิโนะหรือว่า <laughs> ตัวนักเตะที่ พรีเมียร์ลีกนะครับไม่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 ต้องเรียกมาแล้วเอานักเตะที่อยู่ในญี่ปุ่นมาก็พอแล้วนะครับน่าจะแต้มมันขาดไปเรียบร้อยแล้วมั้งเนี่ยสิบหกแต้มนะครับนำเป็นจ่าฝูงอยู่ตามด้วยออสเตรเลียนะครับเจ็ดแต้มนะครับ ลำดับที่สามถึงที่หกเนี่ยหกแต้มรวดเลยครับอินโดนีเซียซาอุบาเลนและจีนนะครับโอ้เบียดกันสนุกน่าดูก็กลุ่มนี้กลุ่ม C นะครับอืม ก็มาดูว่า อ่านัดที่เจ็ดเนี่ยใครพบกับใครบ้างนะครับเรามาดูเลยครับเริ่มต้นวันพฤหัสที่ยี่สิบมีนาคมเวลา สิบหกจุดหนึ่งศูนย์ ถ้า สิบหกจุดหนึ่งศูนย์ หรือ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ ไปว่ากันที่นู่นเลยฮะ ทางออสเตรเลียเลยครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินโดนีเซียนะครับอ่า นำทีมด้วยแพทริกไครเวิร์ตนะครับอืม ก็ จะเป็นไปตามทฤษฎีของทางสมาคมอินโดนีเซียว่าไว้ไหมอ่า ยอมจ่ายค่าชดเชยให้กับโค้ชเกาหลีใต้ไปประมาณ น่าจะมีตัวเลขหลายล้านปอนด์นะฮะก็ก็ก็ว่ากันไปนะครับ มาลุ้นปัจจุบันว่าอินโดนีเซียจะผ่านเข้ารอบ สุดท้ายฟุตบอลโลกได้ไหมมีลุ้นเลยนะครับมีลุ้นเลยครับอย่างน้อยก็ขอให้เข้าได้รอบเพย์ออฟนะครับมีลุ้นเลยครับ ต่อมานะครับทีมชาติญี่ปุ่นพบกับบาห์เรนไม่น่ามีปัญหาครับถ้าชนะแมตช์นี้ได้ก็น่าจะแบเบอร์แล้วแหละสิบเจ็ดนาฬิกานะครับญี่ปุ่นเป็นเจ้าบ้านด้วย ต่อมานะครับเกาหลีใต้พบกับโอมานเป็นของกลุ่ม B แล้วครับไม่น่ามีปัญหาครับผ่านครับตัวนี้ อิหร่านนะครับพบกับ ยู เอ อี นะคู่นี้สุดมันละฮะ ก็ถ้าอิหร่านจะไปต่อต้องเก็บสามแต้มจาก ยู เอ อี ให้ได้นะครับ และถ้าหากว่า ยู เอ อี จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรรักษาพื้นที่ใน เพย์ออฟ ให้ได้ก็ต้องเก็บแต้มกับอิหร่านให้ได้โอ้มันครับคู่นี้ถูกคู่นะครับ ถ้าทางตะวันออกกลางกันนะครับมีห้าทุ่มยันตีหนึ่งนะครับผม ยี่สิบสามจุดสามศูนย์ ครับสำหรับคู่นี้ของกลุ่ม A และ ยี่สิบสามจุดสามศูนย์ เช่นกันนะครับอุซเบกิสถานจะพบกับกีกิสถานนะครับ ของกลุ่ม A เช่นกันคู่นี้ไม่ต้องว่ากันมากครับไอกีกิสถานเนี่ยน่าจะไม่ผ่านอุซเบอุซเบกิสถานน่าจะเก็บสามแต้มได้นะครับเพื่อเบียดอิหร่านให้ได้นะครับผมอ่า ต่อไปนะครับจอร์แดนนะครับพบกับปาเลสไตน์คู่นี้กลุ่ม B ไม่น่ามีปัญหาจอร์แดนน่าจะรักษาพื้นที่ในโซนเพย์ออฟได้นะครับน่าจะเก็บชัยชนะ จากปาเลสไตน์ได้กี่ลูกแค่นั้นเองนะฮะ คู่ต่อไปนะครับเป็นของกลุ่ม C ซาอุดิอาระเบียพบกับจีนนะครับโอ้มวยถูกคู่เลยอะไรเงี้ย หากใครเก็บแต้มในนัดนี้ได้โอ้โหโซนเพย์ออฟ หรือที่สองนี่นอนมาเลยครับนอนมาเลยครับถ้าเก็บแต้มกันได้นะครับ คู่ต่อไปนะครับอิรักพบกับคูเวตนะครับอิรักนะน่าจะผ่านได้นะครับแอดมินเล่าไปแล้วตั้งแต่ตอนต้นน่าจะผ่านได้นะครับ กาตาร์กับเกาหลีเหนือกาตาร์น่าจะผ่านเกาหลีเหนือได้นะครับน่าจะรักษาโซนเพย์ออฟได้กับ ยู เอ อี นะครับอ่านี่คือนัดที่เจ็ดของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่สามโซนเอเชียหรือรอบสิบแปดทีมสุดท้ายนะครับนัดที่เจ็ดถึงนัดที่แปดนะครับนัดที่แปดเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับให้ผ่านนัดที่เจ็ดก่อนนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ